สำหรับกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ แต่มีน้ำหนักเบา และวัสดุเป็น PC มีความยืดหยุ่นรองรับแรงกระแทกได้ดี ที่ด้านในมีสายรัดและซิป เพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งของกระจาย มีช่องสำหรับเก็บเอกสาร และมีระบบล็อกด้วยรหัสผ่าน 3 หลัก เพื่อความปลอดภัย โดยเมื่อเรารูดซิปเข้ามาแล้ว สามารถดันเข้าล็อกแบบนี้ได้เลย เลื่อนปุ่มนี้เพื่อปลดล็อก สำหรับวิธีตั้งรหัสใช้ปากกา กดลงที่ปุ่มสีแดง แล้วตั้งรหัสผ่านใหม่ได้เลย ในคลิปเป็น 123 นะครับ ได้แล้วเหน็บหูซิปเข้ากับตัวล็อก จากนั้นเลื่อนไปไว้ที่ตำแหน่ง 00 กระเป๋าก็จะไม่สามารถเปิดออกได้ ต้องการเปิดเลื่อนมาที่รหัสผ่านที่เราได้ตั้งไว้ก็คือ 123 เลื่อนเปิดได้เลย สำหรับหูจับ 3 จุด มีความนุ่มสบาย ล้อเป็นแบบยาง สามารถหมุนได้ 360 องศา เมื่อต้องการลากกระเป๋า กดปุ่มนี้ลงแล้วดึงก้านลากได้เลย กดปุ่มนี้เก็บก้านลาก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผมชวนากร สวัสดีครับ